เข้าปากหนึ่งคำเลยหรือคุณจะแบ่งดีคะ ต้องเข้าปากเลยนะคะ
เข้าปากเต็มคำเลยค่ะคุณพี่ขา
โอ้โหไง ตัดค่ะไปเลยค่ะ
ต้องกินแบบเซ็กซี่ด้วยนะ
อาชาจัดไปค่ะ
ใช้มือได้ไหม
นั่นไงได้เลย ถ้าจะให้ feel ต้องนั่นแหละนั่นแหละ
อืม อืม
คือกรึบไปเลย
อืม
ไง
น่ากินมาก
จะกินชิ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันจะเข้าปากอะค่ะทำไมอ่ะ
อ่ะอ่ะท่าสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเอกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เอกจะพาทุกคนเนี่ยมากินกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้ไปกินบุฟเฟ่ที่ไหนยังไง เราจะพาทุกคนเนี่ยมากินสเต็กกันนะ แต่ตอนนี้เอกมีแขกรับเชิญด้วยแขกรับเชิญของเอกมาเลยจะมา คุณพี่
สวัสดีค่ะเก็บแมสก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นไงได้เวลาพอดีเลยปะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่ยุ้ยจีรนันท์โมโนแจมเฮ้
เฮ้ย ยุ้ยชวนชื่น
เฮ้
ไม่มีแล้วแหละ
ยุ้ยเฉยๆ
ยุ้ยคริสลินค่ะ โอเค
อ่ะ
วันนี้
วันนี้เรานัดกันที่นี่เลย
โอ้ โห มาถูกนะคะง่ายเลย
มาถูก Hungry Nerd
ใช่ BTS ราชเทวีมากันแบบง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยนะจ๊ะร้านนี้อยู่ตรง
ใช่
BTS ราชเทวีอ่ะ
ราชเทวีออกประตูทางออกที่2เลยค่ะ
ที่สองก็เจอเลยนะจ๊ะ
แล้วบอกเลยว่าพี่มีเมนูแนะนำอยากจะพาน้องเอกแล้วก็คุณผู้ชมของน้องเอกนะไปชิมกัน
ได้เลยคุณพี่ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วเราเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ
เชิญเลยค่ะ เราต้องแอบใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้เราเข้าร้าน
ใช่ใช่เพราะว่าเขามีการแบบว่าคัดกรองนะจ๊ะ
ใช่ ไม่มีหน้ากากไม่ได้เข้านะคะเอาแล้วไป
อืม ไป สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่เกินนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ มาแล้
เรามาดูเมนูกันดีกว่านะคะคุณพี่ขา
ว ใช่อ่ะ นี่เลย โอ้โห เล่มเมนูเป็นไงคะ ดีงาม
ดีงามอ่ะให้ผู้ชมดูด้วยไหมอ่ะให้ผู้ชมดูด้วย
เปิด ได้ เย้ นี่นี่นี่ นี่ต้องสั่งนี้เลย
เซตนี้คือ
Giant Grill Combo เนี่ยแหละ signature ของที่ร้านแล้วก็ best seller มาก คือทุกคนที่เป็นกลุ่มจะต้องสั่งตัวนี้เลย
มาเป็นแก๊งกินได้กับทุกคนเลยนะ 4 คนกำลัง่ดีนะคุณพี่
ใช ราคาดีงามมาก เขาบอกจะ4หรือ5คนก็ได้ เพราะมันมีทั้งหมด 5 ชิ้นเลยสเต็กอะ ว้า
โอ้โห
ว และแล้วอาหารก็มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม
เยอะแยะตระการตาสำหรับ
อลังการมาก
signature ของร้านนี้
อืม
แน่นอนว่าบนโต๊ะนี้อย่างที่เราคุยกันตอนเลือกเมนูไป
อือหือ
เราเลือกแต่เมนูที่ best seller signature ของทางร้านเพื่อจะมาชิมให้กับทุกๆท่านนะ แล้วก็ชวนทุกท่านมากินไปกับเรา
ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะน้องเอกอันดับแรกเขาบอกว่าเราต้องเริ่มด้วย
ซุป
ซุปนะคะ กับขนมปังกระเทียมคือจัดมาให้เราถึง3ซุปเลย
OMG มาก
มันก็มีอันดับแรก ครีมซุปทูน่า
ทูน่าอ่ะฮะ
ครีมซุปข้าวโพด
อืม
ครีมซุปเห็ด
อืม
จัดไปเลยค่ะ ซุปทูน่าลองดูซิเป็นยังไงบ้าง
ซุปทูน่านะ
ยกเลยค่ะ อันนี้ยกให้น้องเอกเลยซุปทูน่า เป็นไง
รสอ่ะอร่อยกลมกล่อมมาก
ดีงามใช่ไหม แล้วตัวนี้ค่ะ
เลิศ
ซุปเห็ดนะสำหรับสายแบบว่าเวจจี้เวจจี้นิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ลองขนมปังกระเทียมได้น้องเอกไง
อ๋อได้
อืม
ไง
ซุปเขามีความแบบ เป็นครีมซุปที่ละมุนมากอ่ะ
อืม ครบอ่ะ
แค่เข้าไปในปากแบบว่ารสชาติแบบว่ามาเลยอ่ะน้องเอกลองซุปข้าวโพดหน่อย
อืม
Okay.
เป็นไง
อืม อร่อยนะกลมกล่อมอืม
ขออนุญาตเอาช้อนอันนี้ลงไปในข้าวโพดหน่อยสิ
ได้ได้ได้ อร่อย
แล้วก็มีความหอมข้าวโพดด้วยเนาะ
ใช่หอมข้าวโพดอืม คือดี
ดีงาม ชีสสำหรับสายชีสต้องห้ามพลาดนะคะตัวนี้ก็คือมันเป็นไส้กรอก sausage ตัว sausage นะมันจะถูกพันด้วยเบคอนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบซอสที่น้องเอกเห็นเนี่ยเป็นซอสที่เขาปรุงพิเศษสำหรับเชฟร้านนี้เลยนะ
อืม เออเลิศเลิศเลิศ
ไม่ใช่ซอสที่แบบหาซื้อได้ทั่วไปนะ
อ่ะฮะ
อ่ะน้องเอกจัดเลยค่ะ
เริ่มนะอืม
อ่ะ
ไส้กรอกของเขาชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม
โอ้โห ว้าวโชว์ค่ะโชว์ความยืดค่ะ
ยืดอีกยืดอีกยืดอีก
โอ้โห คุณจะเอาเข้าปากหนึ่งคำเลยหรือคุณจะแบ่งดีคะต้องเข้าปากเลยนะคะ
อืม เข้าปากเต็มคำเลยค่ะคุณพี่ขา
โอ้โหไง ตัดค่ะไปเลยค่ะ
ต้องกินแบบเซ็กซี่ด้วยนะ
อาชาจัดไปค่ะ
อ๋อ
เป็นไง คือตัวนี้ด้านหน้าเห็นป่ะมันจะโปะด้วยชีสแล้วก็ซอสที่เป็นแบบ signature ของเขาเลยโดยเฉพาะ ไหนดูซิคือชีสมันมีความแบบ
คือ ด้วยความที่ มีความยืดอ่ะอืม
นี่ เฮ้ยดีงามมากๆนะคะ ไปค่ะ
นะ มันหนึบหนับหนึบหนับในปากนะในส่วนของชีสอ่ะอืมต่อไปดีกว่าคุณพี่
ดีงามไปสปาเกตตี้มันมีแซลมอนจ้วงเลยค่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเนื้อแซลมอนนี่แบบว่า
อย่าเสียเวลา เอาเส้นก่อนแล้วกันนะคะ
เน็ตเลยนะเป็นแบบโอ้โหเต็มจานมาก
แต่แล้ว คุณพี่ไม่รอน้องเลยเนาะ
โอเคค่ะซูมค่ะ
คุณผู้ชม อืม
เป็นไง ดีงามแซ่บมาก
อืม กรุบกรับกรุบกรับในปากมากในส่วนของไข่กุ้ง
กุ้งคือแบบปกติเขาชิมเขาต้องแบบหนึ่งคำใช่ไหม
หยุดไม่ได้เลยนะ อืม
เฮ้ยคือแบบเอาอีกสักคำเถอะซูมๆนะคะซูม นี่ ตัวนี้ซี่โครงมาแล้วจากที่เราดูในเมนู
อืม
ตัวซี่โครงเขาตัวเนี้ย จะเป็นชิ้นที่แบบว่าเนื้อเยอะมากซอสของเขาเป็นการขึ้นซอสเองเลย
อืมซอสของเขา อืม
ปรุงเองเป็น signature จริงๆสูตรลับของ Hungry nerd จริงๆ
เลิศ
เพราะฉะนั้นน้องเอกต้องชิม
ต้องชิมคุณพี่พี่ชิมเหรอ
ผ่าชิมสิคะ
อ๋อ
อันนี้ไม่พลาดค่ะอันนี้ของโปรดเลยค่ะบอกได้เลยนะคะ
<laughs> อ่ะ ใช้มือได้ไหม
นั่นเนี่ยได้เลยถ้าจะให้ feel ต้องนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
คือกรึบไปเลย
อืม
ไง โอ้โห
อืม
ไม่มีติดไม่มีกินยากเลยนะดีงามเนื้อเป็น
คือ
ก้อนๆเลย
นิ่มมากอืม
อันนี้เราจะไม่ยอมให้น้องเอกทานคนเดียวค่ะแอบแบ่งก่อน
อืม
อันนี้ของโปรดมากยังไงเราก็ไม่ยอมดูเนื้อเขาสิ ขออนุญาตนะคะ
<laughs>
ว้าว
นะ
บอกเลย
กรุบกรับ
ซอสรสชาตินี้หาที่ไหนไม่มี
ชอบจังเลยอ่ะ
อีกคำ
ชอบอะไรแบบเนี้ย ตัวต่อไปตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่ามายกแกงได้เลยคุณผู้ชมขา
เนี่ยแหละตัวเนี้ย signature ของที่นี่แล้วก็ best seller มากทุกคนที่มาเป็นกลุ่มนะแบบ
อืม
3-4 คนขึ้นไปเนี่ย
สามสี่คนอืม
ทุกโต๊ะจะต้องสั่งจานนี้
อ่าฮะ
ราคาดีงามมาก
มากันสี่คนหารกันเบาๆเลยคุณผู้ชมขาอืม
ใช่ 469 บาท
อืม
แล้วมีอะไรบ้างนี่ไก่ spicy pork loin ฮัมเบอร์ไก่นะเราถูกไหมฮัมเบอร์ไก่แน่นอนมันก็จะโปะด้วยไข่ดาวไงแล้วก็นี้สเต็กเนื้อสัน
ไก่สไปซี่ อืมอ่าฮะ อ่าฮะ เอาสเต็กเนื้อสัน
ใช่สเต็กเนื้อสันแล้วก็ปลา
อืม แล้วก็เนื้อปลาอืม
ดีงามมากมากันแบบ 4-5 คนเนี่ยกินได้กรุบกริบหัน
กรุบกริบ
แล้วแบ่งกันไปได้กินหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ย
อืมน้ำจิ้มซอสด้วยคุณพี่
ใช่ครบหมดเลยทั้งแบบน้องเอกกินอะไรคือจริงๆเวลาถ้าเรามาหลายๆคนนะเราก็แบบอาจจะหั่นหลายๆชิ้นใช่แบ่งๆกันเลยน้องเอกก็จับหั่นได้เลยจะหั่นอะไร
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ ขอลองอะไรดี แบ่งๆกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม ก็ ขอเป็น spicy ก่อนละกันนะ
ใช่ไก่ spicy ใช่ไหม
ใช่แล้ว
มัน mix กันมากเลยนะมันจะมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อทั้งปลาอยู่ในจานเดียวกันอ่ะชิมค่ะ
อืม ใช่ไก่ spicy เราจะจิ้มจุ่มกับ
อะไรดีคะ
อะไรก็ได้ถูกไหม
ใช่อะไรก็ได้
อ่ะขอเป็น
จะใครชอบสายเกวี่ก็เกวี่แต่มาที่นี่ต้องลอง
ต้องลอง
ซอส
ตอนนี้
Hungry nerd
อื มคุณผู้ชมแบบดูดิ โหย น่ากินมาก
จะกินชิ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันจะเข้าปากอะค่ะทำไมอะ
อ่ะ ท่าสวยมากค่ะ
อืม ดีมากคุณผู้ชม
ยังไง
คุณไม่ลอง
พี่อ่ะขอเป็นตัวแทนสายเนื้อให้ดูสีจานเรา
แต่ด้วยความที่ว่าไก่ spicy เขาเป็นสูตรของเขาอะถูกไหม
ช้อนซ่อมเราแบบไอ้นี่มากเลย
ก็จะมีความกลมกล่อมมีความ spicy เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แอบแบบว่านี่ค่ะ เฉือนเนื้อเลยค่ะสเต็กเนื้อสันสายเนื้อนะคะแน่นอนถ้าเนื้อสันก็ต้องเกรวี่พริกไทยดำ นี่มาหรือยังคะ
นะ
ขนาดวางรอเราไว้จานสุดท้ายนะเนื้อนุ่มมาก
ยังฟินอยู่เลยอืมเดี๋ยวขอลองอันนี้ได้ไหม
ฮัมเบอร์ไก่
ฮัมเบอร์เกอร์ไก่นะ
ต้องตัดไปพร้อมทั้งไข่ทั้งเนื้อชิ้นสเต็กเลยนะ
ทั้งไข่เนาะอืม ปิงปองนี่นะจ๊ะคุณผู้ชม2 layer นะจ๊ะก็คือไข่แล้วก็
สเต็ก
สเต็กนะจ๊ะ
ก็คือตัวฮัมเบอร์ไก่
อ่ะเราจะลองกับซอสตัวนี้
Okay.
ใช่ต้องเกวี่ต้องเกวี่
อืม
ดีงาม
อืม เข้ากันได้ดีมากกับไข่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่จะลอง pork loin ให้ดูชิ้นใหญ่โตดีงามมากดูมีความหนาของชิ้นดิ
อืม
โอ้โห เดี๋ยวพี่ลองชิมนี้
อืม
ซอส Hungry nerd
อร่อยนะตอนนี้
เราก็หั่นมาซะอย่างนี้เลย นุ่มอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะเหลือปลาคุณพี่
จัดไปค่ะทาท่าซอสเลยค่ะน้องเอก จิ้มไปเลยค่ะ
จิ้มทาท่านะจ๊ะ
ทาท่าซอสเป็นไง
อืม ใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> อืม
ทิชชู่ค่ะทิชชู่
อืม
เป็นไง
อร่อย มีความหวานหน่อยๆแต่ว่าชอบความกรอบของปลาชุบแป้งทอดมากอืม
อืม ปลาใช่ไหมเป็นไง พี่สำหรับบางคนแบบซอสมะเขือเทศอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
ชอบ อืม อร่อยอ่ะ
อืมกรอบมากมันวางอยู่นานแล้วนะมันเป็นเมนูสุดท้ายที่รอเราอ่ะ
อืม อือหือ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
อิ่มมากมายเป็นไง
เมนูนี้โหเกลี้ยงเลยนะ
เกลี้ยง ดูสิคะหลักฐาน
ซี่โครงนะซี่โครงดูสิ
และนี่ค่ะเหลือแต่กระดูกใสๆลื่นปืดลื่นปืดจริงๆงานนี้
โอ้โห คือไม่มีเนื้อติดกระดูกเลยนะคุณผู้ชม
อ๋อ
และอย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากจะมากินแบบว่าเมนูเด็ดๆแบบเราอย่างเงี้ยสามารถมาได้ที่ไหนครับคุณพี่
อืม ตามเรามา ง่ายมากเลยค่ะ BTS สถานีราชเทวีนะคะทางออกประตูที่2นะก็ลงมาก็เจอร้านเลย
ใช่แล้ว อืม
Hungry Nerd นะคะเด่นเป็นสง่ามากนะคะ
อ๋อ จะเห็นว่ารูปสเต็กติดอยู่ข้างบนเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มี 2 ชั้นเลย นะคะ
ก็เอาเป็นว่าขอบคุณคุณพี่ยุ้ยนะคะแล้วก็
ขอบคุณน้องเอกเช่นกันค่ะ
ขอบคุณทางร้านด้วยนะคะที่แบบว่าจัดนั้นจัดเต็มให้เราในวันนี้นะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ค่ะ ใช่
Subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเอกสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กระดิ่งกริ๊ง สวัสดีค่ะ